ครับก็ เดิน form tubular มาใน step ที่ 6 นะครับ step ที่ 6 เนี่ยเป็น step รองสุดท้ายนะครับเพราะทั้งหมดมี 7 step นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 15 วันเราก็จะได้เทคอนกรีตตรงนี้แล้วจะจบสะพานนี้แล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะ โอ้โห มีหลากหลาย ปัจจัยนะครับไม่ได้หมายความว่าช้าหรือเร็วนะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีมากกว่านะครับ โอเคแล้วครับแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ โอ้ฟิตจัดฟิตจัดโอ้โห
นี่นะให้แบกบาขึ้นลงลงสองเที่ยว มาแล้วค่าตัวเนี่ย
ถึงตำแหน่งแล้ว เดี๋ยว cleaning ซะ เราเกือบจะสำเร็จแล้วครับการเลื่อนตอน form tubular ตอนตัวที่ 2 นะครับ นี่ฮะคือ form tubular ที่เรากำลังจะเลื่อน เรา tie down นะครับแล้วก็ปล่อยให้คานตัวนี้เนี่ย มีห้องนะครับสำหรับการเลื่อนนะครับนี่ก็คือ ตัว roller beam นะครับ นี่ก็ตัว tie down ที่เรายังไม่ได้ล็อก เดี๋ยวจะเดินไปก่อนนะครับตรงรางสไลด์นี่เราต้อง control เป็นพิเศษ โอเคครับนี่ก็คือ การเดิน form tubular ของเรานะครับในช่วงเวลา เช้าถึงเย็นเลยนะครับมันมีหลายอย่างนะครับไม่ได้ราบรื่นมากนักหรอกครับ ก็มีบ้างอุปสรรคเล็กน้อยๆนะครับ ติดโน่นติดนี่นะแล้วก็ทำกันไป นะครับอย่างเช่น ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุด ฝั่งฝันแล้วนะครับอีกนิดเดียวเราจะล็อกตูดนะครับมันก็จะ มีงานปลั๊กนิดหน่อยบ้างมีการดึงบาร์ขึ้นมาติดตั้งบ้างนะครับก็เป็นกิจกรรมทั่วไปของเรามีคนน้อยก็ใช้สอยกันอย่างเต็มที่นะใช้ตรงนี้ต่อ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการดึงบาร์ที่ตูดนะครับมันยากมาก เห็นไหมดึงบาร์ ดึงบาร์20 เมตรนะเห็นไหมวัตถุ
ถ้าหลุดมันจะเป็นที่อะไรนอกจากเชื่อม
เอาไง
ได้ป่ะเปิ้ล ได้ไหมเปิ้ล
ได้แล้ว
กูให้มึงเจาะมึงก็จะ
แย่งกันเนี่ย
เออ เพชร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  ร้อนมาก
เอางี้นะ เราพร้อมที่ ไม่ได้ระวังเลย
ไม่ได้ รอให้รู้ได้ก่อน
รอ
ใส่ตรงนั้นก่อนดีกว่า
เอาปิดฝาทั้งคู่เลยค่ะนอน ตึงแล้วนะ
พี่แสวงเขาบอกกึ่งกลางกึ่งกลาง ไอ้ตัวขาไม่เท่ากันพี่
ไอ้ไหม
ปรับได้ ขาเนี่ย
ตอนนี้เป็นตัว modify ไง มันก็ modify ให้มันตรงเนี้ย ยังไงตรงนี้เอ๊ะ
เยอะไหม
ตรงนี้มันตรงไหมเนี่ย
เยอะมั้ง
ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เป็นที่ขามันปัดได้หมดได้
ใช่แค่ อันนี้มันดันมานี่จริงๆตรงนี้มันคือตรงนี้
ใครตัวป๊อปมันก็ไปได้แล้ว
ใช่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 โอเคโอเค นี่ครับเราเตรียม CQ แล้ว เตรียมปลดล็อกนะครับ
ไว้นี่ทำอะไรอ่ะ
ช้า
มึงอยู่ทอดตอดเกงเลยเนาะ
ช้า มึงช้าเมื่อไหร่นะมึง กูไม่เคยถอดหรอก
เอาละครับเราเดินมาจนถึงจุด เป้าหมายของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะได้มีการล็อกหลัง ครับก้าวไปหนึ่งขั้นนะครับตัวรองสุดท้ายนะครับตัวรองสุดท้ายนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นตัวสุดท้ายก็จะเสร็จแล้วนะครับมันก็เกือบจะเคลียร์แล้วนะครับ อีกนิดเดียวถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ลงเหล็กเหรอ
ลงไม้
อ้าว บอกพรุ่งนี้โรงแรมนี่คืออะไรเนี่ยคือเหล็กไม่ใช่เหรอ ครบไปเนี่ย5 เส้น
จะใส่ที่นี่ก่อนไหม
นะครับตัวโน้นก็คือฝั่งแบ็คเขาเรียกอะไรนะ ฝั่งเสาเพชรที่2นะครับตรงนี้เป็นเสาเพชรที่1นะครับ ตรงนี้คือ วัดค้างคาวแล้วก็คือตรงนี้แม่น้ำลพบุรีอีกแล้วนะครับตรงนี้ไปอยุธยานะครับ โอเคครับสลับลงแล้วนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว โอ้โหโอ้โห ลงเหล็กนะครับ ส่วนตรงโน้นนะครับที่เราเลื่อนฟอร์มเลื่อนอยู่ฝั่งโน้นนะครับ มีคนเดินมานะครับแล้วก็นี่เป็นเหล็กเสริมที่เราเตรียมไว้สำหรับลงเหล็กตรงนี้นะครับ เข้ามาพื้นที่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับพี่เอ็ดดี้ ฮะ ทางนี้ก็จะเป็น ส่วนที่เรา เลื่อนแบบ อีกตัวหนึ่งนะฮะ มาแล้วครับกระเป๋าครับ
ไอ้โทรมาร่วมพี่แหวงโทรศัพท์พี่
เฮ้ย
ทั้งอะไรจะว่าอะไรไม่รู้เด้ง